ผมอุทัยแจ่มฟ้านะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท D Network Worldwide ครับ ตอนเริ่มต้นนั้นนะครับ ผมเป็นนักศึกษาอยู่ แล้วก็คิดหาวิธีการว่าจะทำไงที่จะมีเงินส่งตัวเองเรียน เผอิญไปโชคดีมีโอกาสได้รู้จักกับพี่คนหนึ่งที่เขาทำอาชีพเครือข่ายอยู่ เขาเลยชวนไปทำแรกๆก็เข้าไปเพื่อจะเป็นรายได้เสริม แต่หลังจากนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอาชีพที่น่าจะเป็นอาชีพหลักได้ ก็เลยยึดเป็นอาชีพหลัก จึงทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากการทำอาชีพเครือข่าย ตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมคาดหวังกับตัวเองก็คือว่าผมอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับ ผู้คนในเรื่องของการมีความเป็นอยู่ของตัวเอง คือมีไลฟ์สไตล์ของตัวเอง แล้วก็มีความเป็นเจ้าของชีวิตอย่างแท้จริง เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนครับ ถ้าหากว่าวันนี้เราอยู่ภายใต้อานัตของผู้คน หรือเป็นชีวิตแค่เป็นลูกจ้าง ชีวิตเราไม่สามารถอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ เราจะต้องเป็นเจ้าของชีวิตหรือเจ้าของธุรกิจ ฉะนั้นเนี่ยผมก็หวังนะครับว่าอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนว่าคุณจะต้องเป็นเจ้าของชีวิต
สาครใสกมลเป็นประธานบริษัท D Network Worldwide คือชีวิตคนทุกคนเนี่ยมันอยู่ออนไลน์กันหมดแล้ว มันต้องผสมผสานกัน วันนี้ D Network ก็ต้องมีการผสมผสานระหว่างออฟไลน์กับออนไลน์เนี่ยมาเข้ากัน เราจะมีการสร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆให้เกิดขึ้น แพลตฟอร์มที่ D Network สร้างตอนนี้ก็คือชื่อว่า ดี เอ็น ดับเบิลยู Platform ทีนี้คอนเซปต์ในการสร้าง แพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไร แน่นอนแหละข้อที่หนึ่งเลยคือต้องการที่จะสร้างให้แพลตฟอร์มเราเนี่ยทันยุคทันสมัยทันทันยุคดิจิทัล คอนเซปต์ในการที่สร้างขึ้นมาเนี่ยต้องการให้ทุกคน ที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ เข้ามาร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจกับเราได้ เรียกว่าให้มาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มร่วมกัน ในการเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะครับมีสามส่วนที่ทุกคนจะร่วมเป็นเจ้าของได้ ส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของ การเรียนรู้ออนไลน์ วันนี้เรามีศูนย์พัฒนาบุคลากร มีผู้คนนะครับ มาเรียนมีโค้ชสี่ร้อย กว่าท่านนะครับ ที่จะคอยถ่ายทอดความรู้ด้านออนไลน์สอนให้กับท่านนะครับ ท่านก็มาเป็นเจ้าของโดยการมาเรียนรู้เป็นเจ้าของความรู้ คุณเป็นเจ้าของศูนย์พัฒนาบุคลากรเลย คุณมาเรียนฟรีทุกหลักสูตรสี่สิบ แพลตฟอร์มที่จะมีการสอนให้ นี่คือข้อที่หนึ่งคุณเป็นเจ้าของ ข้อที่สองนี่นะครับ คุณเป็นเจ้าของ network คุณก็ใช้ ดี เอ็น ดับเบิลยู แพลตฟอร์มเนี่ยครับ ไปสร้าง network ของคุณ ไปสร้างเครือข่ายของคุณ คุณเป็นเจ้าของเครือข่าย แล้วถามว่าทำไมต้องเป็นเจ้าของเครือข่าย เศรษฐีทั่วโลกล้วนแล้วเป็นเจ้าของเครือข่ายทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น Google เป็น Alibaba เป็น Amazon อะไรต่างๆ เขาก็มีเครือข่าย Seller Buyer อยู่ในนั้น ทีนี้คือคุณมาเป็นเจ้าของเครือข่ายเนี่ย แล้วคุณจะได้ข้อที่สามต่อมา เครือข่ายของคุณจะเกิดการบริโภคสินค้า ไม่ว่าจะเป็นสินค้าสุขภาพสินค้าในครัวเรือนต่างๆมากมายที่ที่ที่ธุรกิจเรามีอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าหากว่า network ของคุณมีการบริโภคสินค้าเนี่ยมันก็จะเกิดยอดเกิด เกิดรายได้ คุณก็กลายเป็นเจ้าของธุรกิจโดยอัตโนมัติ
ภูมิสนองล่าสุดครับ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งของบริษัท D Network Worldwide ครับ ผมว่าในแง่ของการเริ่มต้นเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะเริ่มต้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่า มันเป็นการดีไซน์นะครับ ดี เอ็ม ดับเบิลยู Platform เนี่ยมันเป็นการออกแบบให้ อันที่หนึ่งเลยสามารถเริ่มต้นได้เลยนะครับ ส่วนข้อที่สองนั้นเขาสามารถที่จะสร้างทีมงานบริหารจัดการองค์กร การตรวจยอด การทำ ธุรกรรมหรือทำงานเนี่ยได้เป็นแบบเขาเรียกว่าทันทีทันใดเลยนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องของการ ขนส่งนะครับ เรื่องของการขนส่งเนี่ยถ้าเรามีโอกาสได้ใช้นะครับ ดี เอ็ม ดับเบิลยู Platform เนี่ยเวลามีการ เขาเรียกว่าเกิดธุรกรรมเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยการจัดส่งการ ส่งถึงที่ส่งถึงตัวส่งถึงอะไรมันจะทำให้การจัดการเนี่ยมันง่ายขึ้นอีก ในในการทำงานเนี่ยสามารถที่จะทำได้ทุกที่ทั่วโลกเลย เป็นเขาเรียกว่าเป็นความอิสระนะครับได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนมุมไหนของประเทศไทยหรือที่ไหนของของโลกเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ครับ